โทษครับโทษครับขอโทษนะครับ
ครับ ขอโทษนะครับ
ไปเร็ว
ขอโทษนะครับ
โอ้ย
อุ้ยได้ปะเนี่ย
ก่อนไปก่อนก่อน ไม่ไหวอ่ะ
อีก 5 นาทีสุดท้ายนะครับ โต๊ะรับสมัครจะปิดแล้วนะครับ 5 นาทีสุดท้ายครับ เร็วครับ
ค่อย
ช่างมัน
Sorry, sorry, sorry. Watch out! Oh, watch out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 !
เป็นน้อง โน
ขอโทษนะ เป็นไรเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไร
ตายแล้ว
อะไรอยู่ในคอก็ไม่รู้อ่ะ มันแบบ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
กล้วยจิ้มน้ำพริกกุ้งสับอ่ะ
กุ้ง เป็นน้อง
ช่างมัน ไปเถอะเร็ว
กุ้งอ่ะ
ที่ใต้แสงตะวัน วันหนึ่งคงส่องมาโดนที่ฉัน